เอาเนื้อกินเอามันแก้วมาหล่อเล็กหน่อย
บ่ เอาให้หลวงตา
มา
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเว้ยวันนี้สาวสวย แม่เสือสาว ในตาสวย <laughs> สวยแบบมอมแมม ชุดเสือสาวชุดเสือสาว รอใส่บาตรนะคะ รอหลวงตามาเฮ้ย เฮ้ย อีหลายเฮ้ยเข้าปากเข้าปากเอา อ่ะข้าวต้มข้าวต้ม ขนมต้ม ใส่บาตรให้ได้นะ ใส่บาตรย้อนหลังวันเกิดฝนกำลังหายนะคะวันนี้ไม่มีฝนนะคะก็เลยจะได้ใส่บาตร จะมนต์หลวงพ่อเข้ามาข้างในนะจ๊ะให้ดวงชุดเนี่ยป๊าด เลิศสแวนเตนแม่เสือสาวนะคะสาวน้อย สุดไล่ แท็กซี่ถ้าว่าสุดไหม สุดคือแท็กซี่แท้โอ้ <laughs> แซ่บขนมต้มสิ ขนมต้มแซ่บ เนี่ย เอ๊ะ ตาแป๋วๆเลยหิวโอ้โหยกล้อเลยว่ะโอ้โหยกล้อเลยหิวแห้ง โอ้ โหหิวหิวยกล้อเลย ไปเป๊ะชุดแหม ชุดได้เป๊ะๆชุดเป๊ะๆนี่กระโปรงเหียน <laughs> สาวกระโปรงเหียน เดะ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 เต อะเดะเดะเลย ให้ยกล้อเอายกล้อขึ้นนะให้ยกล้อยกล้อเบิ้งไป โอ้ไม่ยกครับ ห้าม นี่ตาเนี่ย แป๋วแววเลย เอาแป๋วแววเลย ชุดแท็กซี่มากนะคะแม่เสือสาว แม่เสือสาวน้อย ให้ยกล้อให้ยกล้อว้าว อะเต้นเต้นเต้นอะเต้นเต้นเต้นใส่ชุดสวยแม่เต้นเบิ่งแน่นะ ใส่ชุดสวยๆนี่เต้นเบิ่งแน่นะ เต้นได้บ่ สวยแบบน้ำไม่อาบ สวยแบบไม่เสร็จไม่ส่าง เด็กน้อยเอ้ยเด็กน้อยเอ้ย เน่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 ขนมต้มขนมต้มขนมต้มมามา มาขนมต้มมา อย่าดึง มาขนมต้มมาขนมต้ม อุ้ยท่ายืนน้องหันเมีย ยืนขากล้วยเมีย <laughs> จุดนะ ปุ่นไปช่วยพอเด้อ เฮ้เฮ้เฮ้จึงลึงจึงอะจึงลึงจึงอะจึงลึงจึงกันจึงลึงจึงลึงจึงลึงจึง ไป แม่เสือสาว อย่าดึงอย่าดึง ใส่ให้มันได้จัก10 นาทีแน่ อะเต้นเต้นเต้นอะเต้นเต้นเต้นเออเต้นเต้นเต้นอะเต้นดีๆเต้นดีๆยังเต้นน้อยๆซ้ำนั่นหนึ่งอะเต้นเต้นเต้นอะดีใจดีใจอะเต้นเต้นเต้น เร็วๆเฮ้ยอย่าอย่าหนังกินกำลังภายใน หนังกินกำลังภายใน ชุบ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 เออ เดินโชว์นะคะนางแบบเดินโชว์หุ่น ระหว่างรอหลวงตามานะคะ หนูก็เดินโชว์ไปสิคะเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยโชว์ความสวยเนาะ <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปแล้วเออสิไปเอาขาดมาซอยพอ เอาเขามา เดี๋ยวเอาเขามาช่วยพ่อ เดี๋ยวหนูจะช่วยพ่อเองใช่ไหม ฮะ หนูจะช่วยพ่อเก็บขยะ มาลุ้นกันนะคะแม่ๆครั้งแรกของสาวน้อยนะคะ จะเป็นยังไงเนาะ สิใส่บาตรให้หลวงตาได้บ่เนาะ เอ๊ะ อือจ้า โอ้แล้วเอาแล้วเอาแล้วได้แล้วได้แล้ว เออหลุดจ่อย เออ พุ่นความพยายามฉลาดนัก นั่นน่านักเขาไปได้อีหลีวะ เฮ้ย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 หลวงตามมาแล้วเอ้ยอุ้ยหอมหอมเขาน้ำบาดจ้ะ ก็ได้ปีหนึ่งนะคะนี่ จ้าไอตัวแม่จ้า น้องใบเขา เออคนสวย จ้าใบข้าว ไว้แล้วไว้แล้ว นั่งนั่งตั้งนั่ง สาวเสือดาว เดี๋ยวเราจะให้แม่ต่ายนะคะใส่บาตรก่อน อย่าดื้อนะ เอาไปน้ำหลวงตานะ อย่าดื้อนะ ขึ้นรถไปน้ำหลวงตาเลยนะ ไปไหว้วัดเลยนะว่า <laughs> ได้หน่อยก็อยากถือ เก็บก่อนเก็บถือ
เก็บดิ เก็บ ลงดิ มา ลง
น้อยๆบ่ต้องแย่งเด้อ จ้าเอาอีตัวนี้ก่อน
เก็บได้หน่อยอย่าเก็บใส่มือเลยต้องใส่แม่
เอา
แน่นอน
ไอ้บ่ถึง
เอามา อันนี้ก็ลูก
ถอยก่อนถอยก่อนไปเอาก่อนลูก
เก็บ
หน่อยๆหน่อยๆเดี๋ยวหน่อยๆรอก่อน เดี๋ยวอีหลาได้ใส่
ไป ไป กาแฟก็อยากใส่ไป
อ่ะสังฆทาน
ไป เก็บดิ
อีหลาโตถาใส่ตัวพี่อีหลาถาใส่ตัวน้อยพี่ อีหลาถือบ่ทนดอก นานแล้วนะคะที่แม่ต่ายไม่ได้ใส่บาตรเพิ่งได้ใส่อีก อ้าว
เอาเนี่ยกินเอามันเจียวมาหรออีกหน่อยนี่
บ่ เอาให้หลวงตา
มามาเอามันเจียวมาสม เอาเจียว
มันเจียวมีมันบาตรก้อนลูกใส่บาตรก้อนหลวงตาล่อแล้วอย่าลีล่า เด็กหน่อยนี่อ่ะเร็วเร็วเร็ว
โอ้
สอนง่ายๆหูคว่ำหูคว่ำ นี่เอาอ่ะ
เก็บให้หลวงตา
เก็บให้หลวงตาเก็บให้หลวงตาก่อน เอ้ยนั่น นั่น
เด็กควรเด็กควร
จ้าสุริยะสวริวหะปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะโตตินังเปตนะปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีริสนิจจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวันจันติอายุวันโนสุขัง พระลัง
สาธุ
อเลี้ยงง่าย
จ้า จ้าสาธุ
เจ้าคำเจ้าคูณ
สาธุ
ที่ตะหลังพออยู่
พอนั่งว่าได้ที่เลยฮะ พอนั่งปุ๊บได้ที่เลยแม่นบ่ ฮะ
เด็กปวนเด็กปวนค่ะ เด็กปวนค่ะเด็กปวนค่ะ
เก่ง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 
เดี๋ยวก็เก่งครับตอนนี้กำลังหน่อยจ้า
ครั้งแรกครั้งแรก เสียงพี่ปีไหม
มา มาตามมา
เสียงพี่ปีปลายล่มปุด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 เลยว่ะ ฮิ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  เก่งมากเลยแม่เสือสาว เขาเอิ่นแม่ตายไปได้ล่ะจากของก็สิไปเขาหลัก ฮะไปแล้วพุ่น กินน้ำเลยบ่ซ้ำปอย ฮะ เปิดน้ำให้เลยบ่ซ้ำปอย พุ่นเฮ้ย เฮ้ยปีนละพุ่น อยากออกไปหาพี่ <laughs> อุ้ยอุ้ยกระโปรงหน่อยเพิ่นแม่ อุ้ย เอาบังนัดไปให้พี่ปีกินน้ำแม่ตายว่ะ มาพี่มาพี่มาขนมต้มเร็ว มาเด้อไผจะกินขนมต้มเด้อ มาเร็วไผจะกินขนมต้ม มาเร็ว มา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 ขนมต้มนมต้ม กินนมดีกว่าวะสัน ใส่บาตรเสร็จแล้วก็เพิ่มพลังนะคะงั้นเดี๋ยว คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะแม่แม่ อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะคะ บ๊ายบาย เอาบุญไปฝากพี่ปีผมแม่ตายวะ